สวัสดีครับ FC แฟนคลับชาแนลโอรสอูสทุกท่านนะครับผมรถเพรยนต์กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมสวัสดี FC ทุกๆท่านเลยนะครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กันที่สาขาหนึ่งะเพศยนนะครับแล้วก็วันนี้ก็ยังมารีวิวนะครับรถในแบรนด์ของ isuzu อีกเช่นเคยนะครับเป็นรถเข้าใหม่นะครับช่วงนี้รถเข้ามาเยอะนะครับอย่างคันนี้จะเป็น isuzu d max นะครับสประตู Highlander นะครับเป็นรถปี2017นะครับเกียร์ธรรมดาได้เป็นสีขาวนะครับ คันนี้เลขมาอยู่ที่150,000 0โลนะครับราคาเปิดอยู่ที่579,000บาทนะครับสำหรับ4ประตูคันนี้นะครับเป็นรถสเปคเดิมนะครับเดิมๆโรงงานเลยนะครับสีขาวสวยโครงสร้างเดิมนะครับตามมาตรฐานเพชรยนต์เลยคือเราเน้นรถทีเ่เป็นมือสองแต่ว่าสภาพสดสดในที่นี้หมายถึงว่าโครงสร้างเดิมไม่มีประวัติเสียนะครับประวัติรถด,ดีเช็คประวัติได้นะครับก็ใครที่ สนใจนะครับก็ติดต่อได้เลยนะครับตามเบอร์ที่ผมขึ้นให้ด้านล่างที่เบอร์0 9 8 4 4 6 5 2 2 5 2 2 2นะครับหรือลีน่านก็ได้นะ0 9 8 4 4 6 5้าตองสนะครับสนใจคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาด่วนนะครับนี่ดูเลยนะครับรถสีขาวแม็กแม็กเดิมโรงงานนะครับขอบ16นะครับรถเดิมๆไม่มีชนนะครับผมนะคันนี้รถสวยมากนะฮะคันนี้เป็นตัว ครบรอบ60ปีอิสูไทยแลนด์ด้วยนะครับทะเบียนก็6กไก่ทอทง9237นะครับนีอันนี้ปรับสภาพแล้วเรียบร้อยนะครับแต่รถคันนี้ไม่ได้ทำอะไรเยอะนะแค่ล้างขัดสีขัดสีชวีวันเท่านั้นเองนะครับก็นำมาตั้งโชว์ได้เลยนะครับสวยมากนะครับรายละเอียดรถคันนี้นะฮะอย่างรละเอียดตัวไฟนะครับไฟของเขาคันนี้ให้เป็น projector lens นะครับมีไฟ daytime running แล้วก็ พวกรายละเอียดตัวไฟเลี้ยวไฟสูงเนี่ยบิวอินอยู่ในโคมแล้วนะครับเป็นโคมเดิมจากโรงงานนะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียม2ชั้นนะครับไม่มีริ้วรอยเลยนะฮะไม่มีถลอกมันอาจจะมีเล็กๆน้อยๆตามการใช้งานแต่ว่าโดยรวมถือว่าโอเคอยู่นะครับไฟหน้านะครับให้ดูเลยนะครับรายละเอียดดีมากนะครับโคมเดิมสวยแล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่ล่างนะครับกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถนะครับพร้อมใช้งานนะครับคันนี้มาดูรถคันจริงได้นะครับ สี่ประตูรถครอบครัวจะเอาไปวิ่งงานหรือวิ่งส่วนตัวก็ได้นะครับได้ยอดจัดแน่นอนนะแล้วก็ในส่วนของตัวล้อแมกนะครับเป็นล้อแมกขอบ16นิ้วนะครับผมแล้วได้ยังบิตสโตนปี17นะครับช่วงล่างเดิมอ่าแล้วก็พวกรายละเอียดตัวรถเนี่ยบันไดข้างมีมาให้คิ้วกันศาสตร์นะครับอยู่กันครบๆเลยนะิฟ์มนะครับิฟ์มคันนี้เ,เดี๋ยวดูก่อนนะิฟ์ม คันนี้น่าจะยังไม่มีฟิล์มนะแต่ถ้าอยากได้ฟิล์มบอกให้เดี๋ยวผมจัดได้นะครับติดต่อเข้ามาเลยมาพูดคุยกันนะครับกระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะกระจกพาร์ทเดิมจากโรงงานนะครับมีคิ้วกันสาดมาให้พร้อมนะครับพวกรายละเอียดตัวโครงสร้างนะครับตัวประตูนะครับหน้าซ้ายนะครับเสาเอโครงสร้างเดิมน็อตเดิมนะครับแผงประตูด้านในตกแต่งด้วยสีดํา นะกระจกเปิดปิดไฟฟ้ารายละเอียดตัวประตูนะครับก็เดิมเดิมน็อตเดิมนะครับขอบสันโครงสร้างชัดเจนนะครับภายในตกแต่งด้วยสีดำนะบอหนังสีดำเดินตะเข็บแดงนะครับบอหนังสภาพสมบูรณ์มากนะครับนีขนาดมือสองนะครับแต่ว่ารถสวยงามมากนะแล้วก็ ในส่วนของตัวโครงสร้างเสาบีนะครับหัวน็อตอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะเดิมเดิมหมดนะสติกเกอร์นะครับยังติดอยู่โครบแบบนี้นะละเอียดตัวน็อตจุดแต้มสีเดิมโรงงาน5 7า0 0 0บาทนะครับสำหรับคันนี้นะแล้วก็ภายในด้านหลังนะครับรายละเอียดตัวเบาะมีกระเป๋าจิงโจ้รับพวกตัวรายละเอียดตัวพรมนะฮะอันนี้เดิมเดิมเลยนะไม่มีจอดแช่น้ำแน่นอนเช็ค ดได้เลยนะครับเบาะด้านหลังนะครับนั่งได้3ท่านนะครับเบลนะครับ3ท่านเช่นกันมีเบลลให้3เส้นนะฮะเบาะหนังสีดำเดนตะเข็บแดงนะครับ,บริยัตตัวประตูกระจกก็พาร์ทเดิมจากโรงงานนะครับเดี่ยมสันประตูชัดเจนนะครับคำว่าตัวล็อกตรงนี้นะครับยังเห็นชัดเจนนะไม่มีพ่นสีทับหัวน็อตเดิม รถเดิมอันนี้มีเอากาวนิดหน่อยนะครับนี่นะครับอันนี้คือรถรายละเอียดเดิมๆนะครับโครงสร้างอะไรต่างๆเนี่ยเดิมหมดนะเบี่ยมสันโครงสร้างเดิมนะฮะกระบะท้ายนะฮะแชสซีเดิมยางอะไรมีนะครับนี่ครับรายละเอียดตัวรถนะฮะไฟเบรกดวงสามนะครับมีระบบไล่ฟ้า กระบะท้ายนะครับติดแม็กไลเนอร์มาให้จากโรงงานด้านท้ายนะครับไฟเบรกนะครับเป็น LED โคมเดิมนะตัวหนังสือต่งตางๆอยู่ครบนะครับตัวนี้ยังไม่มีกล้องนะเพราะเป็นตัวแอนะครับแต่ที่จะเปิดท้ายเป็นโครเมียมมาแล้วด้านขวาไฟนะครับเด่ยมสันชัดเจนเป็นชนท้ายเป็นโครเมียมนะฮะ ก็รายละเอียดตัวช่วงล่างนะครับช่วงล่างช่วงล่างเดิมนะครับรายละเอียดตัวช่วงล่างไม่มีสนงถนิมนะฮะดูเลยทุกซอกทุกมุมนะครับกระบะท้ายนะครับด้านซ้ายตะเข็บซ้ายเม็ดอาร์กเราจะเข็บเดิมหัวน็อตเดิมจากโรงงานด้านขวานะครับ ตะเข็ดเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะครับเดิมเดิมหมดเลยประตูฝาท้ายก็ละเอียดเดิมเช่นกันนะครับหัวน็อตไม่เคยถูกไขไม่เคยถูกถอดนะครับอันนี้สนิมสนิมเดิมติดรถมานะให้ดูเลย <c oughs> ดูด้านขวาลนต่อนะครับอย่างละเอียดตัวสีนะฮะสีเดิมบางแน่นอนนะครับฟังเสียงเลยนะครับ มาเดินคล้องกับผมก็ได้นะเดี๋ยวผมพาดูรถนะครับนี่ด้านขวานะครับรายละเอียดตัวเบาะากระเข็มแดงนะครับเบาะสภาพดีโครงสร้างเสาบีนะฮะจุดน็อตยึดนะครับหัวน็อตเดิมหัวน็อตเดิมกระจกกระจกบานเดิมนะครับจบบานเดิม ประตูต่างๆ,ๆนะครับตัวหนังสือนะครับตัวล็อกนะครับเห็นชัดเจนนะตัวหนังสือเสาเด้านหน้านะครับฝั่งคนขับนะครับตัวยึดบานประตูต่างๆ,ๆนะครับเดิมหมดเลยแผงนประตูรายละเอียดดีมากนะครับกระจก พาร์ทเดิมนะฮะผมให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับว่ารถคันนี้สภาพเป็นไงนะฮะนะจะได้ประกอบการตัดสินใจได้รวดเร็วขึ้นนะครับเนี่ยครับโครงสร้างเดิมหมดนะโอเคเดี๋ยวให้ดูเลขไม้นะครับเดี๋ยวมาดูเลขไม้กันเลขไม้คันนี้ห5 2 4 1 8มนี้กิโลเมตรนะครับไม้แท้ๆเดิมๆเลยนะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวพวงมาลัยเดิมติดรถนะครับรายละเอียดพวงมาลัยดีมากนะครับตัวหนังสือนะครับโลโก้ co, ยังไม่มีรอยถลอดเลยนะใช้งานดีนะครับวิทยุ FM AM นะครับบลูทูธ USB AUX ได้หมดเลยนะครับใช้งานได้เดี๋ยวให้ดูโดยอขอเบาเสียงแล้วกันนะมันใช้งานได้นะฮะแอร์ก็เป็นแบบอนาล็อกนะครับเย็นเลยนะมีแค่เบอร์หนึ่งเนะี่ย ใช้งานได้ปกติแล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ6สปีดเดินหน้า6เกียร์ถอยหลัง1เกียร์นะฮะตรงนี้ะอะไรเยยนี้เดี๋ยวเก็บให้ีทีเลยน,นะนี่ะอะไรเหยื่อรถเดิมๆนะครับเพดานนะครับเหนือสีสาารษะเราก็จะมีไฟสองแผนที่ด้านหน้านะฮะที่บังแดดพลาสติกยังไม่แกะมีกระจกนะครับอาทีบังแดดพลาสติกก็ยังไม่ได้แกะนะฮะเพดานสะา,าสะอาดนะครับดูเลยนะครับ สวยๆนะโอเคเดี๋ยวผมพาดูตัวเครื่องยนต์คานหน้ากันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะครับอันนี้จะเป็นรายละเอียดในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ DDIB ียร์บพานะครับ1.9ลิตร150แรงม้านะสำหรับคันนี้นะครับเสียงเครื่องยนต์นะครับปกติของเขาเลยนะเป็นแบบนี้นะครับรายละเอียด่วนห้องเครื่องนะครับ โครงสร้างนะครับดูเลยนะครับดูน็อตต่างๆนะครับฐานหน้านะครับนอ็นอตน็อตเดิมนะฮะกระโปรงนะครับหลืนอน็อตต่างๆเดิมฐานหน้าเดิมดูน็อตเดิมนะครับตัวแผ่นเพดนะฮะแผ่นเพดเดิมจากโรงงานแบตเตอรี่พร้อมใช้งานนะครับพวกจุดแปมสีต่างๆบริเวณห้องเครื่องก็อันนี้ก็ งเห็นได้อยู่นะนะอาจจะมีต้องรอยมาบ้างนะครับแต่รถทุกพาร์ทที่เห็นเนี่ยคือเป็นโครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับอย่างสาโปอันนี้ก็ตัวสติกเกอร์ลาเบล,ลต่างๆนี้เดิมจากโรงงานเม็ดองเม็ดอาร์คมองเห็นได้ชัดเจนอยู่นะครับอาจจะมีเก็บงานมาบ้างนะครับก็รถผ่านการใช้งานมาแต่ว่าพาร์ทเดิมนะครับใครที่กําลัง มองหานะครับรถสเปคนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์098 446 5222นะครับคันนี้จะเป็นยูสูรีแม็กหนนะครับปี17เกียร์ธรรมดาไมลแสนห้าราคา579,000บาทนะครับสนใจให้ติดต่อเข้ามาด่วนนะครับผมอย่าช้านะครับแล้วก็ก่อนจากกันนะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนรีวิวอัปเดตรถเข้าม่จากทางช anel โอรถมือสองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคลิปหน้านะครับผมจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่รุ่นใดยี่ห้อใดให้ FC ทุกท่านได้ชมกันห้ามพลาดเลยนะครับวันนี้ผมอดเพยรยนขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ